สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่เราเรียกว่า ball check valve ball check valve เนี่ย มันสามารถทำงาน สำหรับอะไร สำหรับงานน้ำเสียดีมาก เพราะอะไร เพราะลูกบอลมันหมุนได้รอบตัวนะครับ มันจะทนนะครับ คือถ้าเรามีซีดอยู่ซีดเดียวใช้ไปเรื่อยๆ มันสึก มันก็รั่วแล้ว แต่บอลเนี่ยมันจะหมุนรอบตัวไป คือมันไม่แบกภาระมากครับ ผัดกันเป็นซีลยางไว้ ball check valve ติดตั้งถ้าเป็นเอ่อเขาเรียก horizontal เนี่ย เอามาทำเป็น vacuum valve ก็ได้นะ สามารถเป็น vacuum valve ได้ ball check valve ตัวนี้นี่ มันจะมีลูกบอลอยู่ข้างใน แต่ลูกบอลเนี่ยที่เป็นยางอ่ะมันไม่ได้หนักมากนะครับ ถ้าเป็นบอลวาล์วตันๆเลย แล้วเป็นลูกยางตันๆ มันจะจมน้ำงี้แรงดันจะดันมันไม่ไหวครับ เขาก็เลยใช้อลูมิเนียมซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็เอายางอ่ะห่ออลูมิเนียมอีกทีหนึ่งให้น้ำหนักมันน่ะไม่หนัก มันกึ่งลอยกึ่งจมนะครับ แต่ไม่ถึงกับจมไม่ถึงกับหนักมาก แล้วพอมีแรงดันดันลูกบอลลูกบอลให้ลอยขึ้นไปประมาณ สี่สิบห้า องศา ให้น้ำผ่านได้ สารไหลจะเป็น free flow นะ ไม่มีลิ้นไม่มีอะไรมาเกะกะ ลูกบอลจะลอยขึ้นไปเก็บ เสร็จแล้วพอพอปิดปั๊มเมื่อไหร่ลูกบอลมันจะตกมาและแรงดัน pressure จะดันที่หลังหลังลูกบอล ball check valve สามารถทำเป็นงาน chemical process ได้ หรือมาทำเป็น vacuum valve ได้ คือใช้เทฟลอนทั้งตัวเลยนะฮะ ทั้งก้อนเลยเป็น housing ของมัน เป็น body ของมัน แล้วก็เป็นบอลของมัน ส่วน seal จะใช้ไวตันนะครับ แต่ถ้าถ้าไม่ใช้ seal ไวตัน ใช้ seal เป็นเทฟลอนก็ได้ แต่มันจะ high pressure หน่อย เพราะเทฟลอนมันแข็งไงฮะ แต่ถ้าจะเอา low pressure อย่างเช่นตัวที่โชว์เนี่ย ใช้ pressure แค่ ศูนย์จุดสองอ๋อ ศูนย์จุดสอง บาร์ ศูนย์จุดสอง บาร์ปิดวาล์วได้อะ pressure อ่อนมาก นะครับ เพราะนั้นแต่ต้องเป็น fluid ก็ต้องเป็นพวกสารไหลที่เป็นน้ำนะครับ เพราะว่า เทฟลอนมันจะกึ่งลอยกึ่งจม นะครับทำให้มันไม่ได้กินแรงดันสูงมากนัก ก็สามารถปิดวาล์วตัวนี้ได้
สัตว์ เท่จัง
มันนี่มันมันไม่ใช่เหล็กไงเฮียมันเป็นเนี่ยเวลามัน
เออ ใช่
สะสะดุ้งอะ
เดี๋ยวมันต้อง wrap wrapping หน่อยหนึ่ง ไอ้ปลายน่ะใช้ wrap เอา เท่าที่เห็นนะ ช่างน้อยแล้วอีกตัวหนึ่งกึ่งครึ่งตัวได้ไหม กึ่งครึ่งฝาเพราะเฮียต้อง test สองอย่าง test ลูกกลมกับ test แบบครึ่งฝา จะ test vacuum valve ที่แรงดันต่ำ ที่ หก พี เอส ไอ โดยใช้สายลมแค่ แปด มิลนะ สารไหลต้องเป็น liquid หก พี เอส ไอ เท่านั้นสามารถปิดได้ในขณะที่ท่อท่อลม pressure แค่ แปด มิลเท่านั้นเอง ถ้าท่อลม pressure อยู่ที่ สามสิบแปด มิลก็แค่ สอง พี เอส ไอ ก็สามารถปิดวาล์วนี้ได้แล้ว สุดยอด
Check valve ใน line chemical process สารไหลเป็นเคมีจะต้องมีเทฟลอนห่อ ห่อทั้งห่อทั้งในครับไม่ให้ สารเคมีสัมผัสกับผิวโลหะได้ให้สัมผัสแต่เทฟลอนอย่างเดียว งี้ ball check จะมาทำเป็น lip check เป็น horizontal หรือเป็น vertical หรือ ball check valve จะไปทำด้วยไอ้ไอ้พวก hot oil พวกไอ้ forged steel นะฮะแรงดันสูง ร้อยบาร์อย่างเงี้ยก็เราจะใช้ body forged steel แต่ถ้า chemical แรงดันไม่สูง หก บาร์เราใช้ พี วี ซี ก็ได้ครับไม่เกิน หก บาร์นะครับใช้ ยู พี วี ซี check valve อันนี้ราคาถูกสนใจติดต่อก็ BV Valve เบอร์โทรศัพท์ที่แนบให้นะครับ ขอบคุณครับ